อ่าสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับโคตรเด็ดนั่นเองนะครับผมวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผมลิเวอร์พูลพบกับวอตฟอร์ดฮะแล้วก็เชลซีครับผมพบกับอ่าเบนฟอร์ดนั่นเองนะครับผมในเวลาสามทุ่มและในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมพบกับเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับผมอ่า ก็เป็นว่ายังไงมี สาม คู่ใหญ่ๆสามคู่เด็ดๆให้ดูกันด้วยละกันนะครับผมเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผมลิเวอร์พูลพบกับวอตฟอร์ดนั่นเองครับผม ซึ่งในคู่นี้นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าแล้วก็ก่อนหน้านี้นี่เป็นอะไรนะเออเป็นนากาอ่ากาน่าเอ้ยไม่ใช่เซเนกัลนะครับผมเป็นบอลประเทศเซเนกัลพบกับอียิปต์หรือว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์พบกับอ่าเซโจมาเน่นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นเซเนกัลที่ได้เข้าไปนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายินดีด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าทางอียิปต์ไม่ได้เข้าบอลโลกก็จริงนะครับผมแต่ว่าทางด้านของอ่าทางด้านของซาลาห์ก็ใช่ว่าจะฟอร์ม drop ไปนะครับผมก็ยัง top form อยู่เหมือนเดิมเลยแล้วกันนะครับผมมันว่ายังไงในลิเวอร์พูลเนี่ยชนะมาสามนัดติดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอล เอฟ เอ คัพหรือว่าจะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางบ้านวอตฟอร์ดเนี่ยชนะให้กับอ่าเซาท์แฮมป์ตันมาหนึ่งประตูต่อเออสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็แพ้กับวูฟแฮมป์ตันแล้วก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมซึ่งเอาเป็นว่ายังไงในคู่นี้ เจอกันเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมที่ที่เรียกได้ว่า สถิติดีกว่านั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงแล้วตอนนี้บ้านของลิเวอร์พูลด้วยไม่น่าจะพลาดไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลครับ เชลซีครับผมพบกับเบนฟอร์ดครับผมในเวลาสามทุ่มนั่นเองนะครับผมเชลซีครับผมเปิดบ้านการมาเยือนพบกับเบนฟอร์ดนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นี่แทบจะเป็นทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมที่เป็นเจ้าบ้านซึ่งไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเชลซีแล้วก็แมนยูนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่อยากจะสมัครสมาชิกหรือว่าอยากจะลองเสี่ยงทายเสี่ยงดวงดูก็สามารถที่จะสามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมหรือว่าจะ หรือว่าจะ เป็น หรือว่าจะเป็นทางด้านของเว็บไซต์ FIFA หนึ่งสอง Go ก็ได้นะครับผมอ่ะช่วงนี้เบลอๆหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นไข้แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่ายังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันนะครับผมก็ช่วงนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมอาจจะเป็นว่าผมเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วก็มาเข้าห้องแอร์ออกไปข้างนอกแล้วก็มาเข้าห้องแอร์ก็เลยทำให้เสียงเปลี่ยนเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับผมก็อ่ะไม่เป็นไรครับผมดูแลสุขภาพกันไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่า head to head นี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมอ่าก็เป็น Middlesbrough ครับผมพบกับเชลซีนั่นเองนะครับผมส่วนเออไม่ใช่สิ ก่อนหน้านี้นะครับผมบอล เอฟ เอ ครับอ่ามิดเดิลสโบครับผมพบกับเชลซีก็เป็นเชลซีที่สามารถชนะเอาไปได้นะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นเชลซีที่ชนะได้อีกนะครับผมแล้วก็ทางด้านของพรีเมียร์ลีกก็เป็นอ่านิวคาสเซิลนะครับผมที่พ่ายแพ้กับเชลซีไปหรือว่าเชลซีชนะสามนัดติดเลยนั่นเองนะครับผมส่วนด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับผมนัดล่าสุดแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ชนะมาถี่ๆเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สถิติการพบกันนี่ก็เป็นทางด้านของเชลซีนะครับผมที่ทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นยังไงเชลซีมาแน่นอนครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมพบกับเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงแมนเชสเตอร์ซิตี้เอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็เรียกได้ว่า top form เอา top form เอาเลยแล้วกันนะครับผมส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะมีสะดุดไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ยังสามารถคงเส้นคงวาแล้วก็คงฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมเลยแล้วกันนะครับผมเป็นว่ายังไงในสองทีมนี้นี่เจอกันก็อาจจะมีแค่ตัดแต้มหรือว่าอาจจะมีแค่เอ่อเสมออะไรก็ว่าได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็แล้วแต่นี่ก็ต้องดูราคาอัตราการต่อรองดีๆและกันนะครับผมสำหรับคู่นี้ในเวลาสามทุ่มเออไม่ใช่สามทุ่มสิห้าทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้าน พบกับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะดูเดือดเผ็ดมันเลยและกัน เดี๋ยวเรามาดูที่ head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมทางด้านของ Manchester United นะครับผมก็ชนะไปกับสเปอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้แพ้กับแมนซิตี้นะครับผมแต่ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นี่ก็เรียกได้ว่าชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะครับผมแต่ก่อนหน้านี้ก็บอล บอล อะไรเขาเรียกอะไรบอลยูโรป้านะครับผมก็พ่ายแพ้ไปนะครับผมแล้วก็บอลพรีเมียร์ลีกนี่ก็พ่ายแพ้กับอาร์เซนอลด้วยนะครับผมแต่ว่าสถิติการเจอกันนี่น่าสนใจนะครับผมเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าทั้งสามนัดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สี่สอง แล้วก็ สองหนึ่ง แล้วก็ สามหนึ่ง นั่นเองนะครับผมแต่ว่ารอบนี้เป็นทางด้านทางด้านของบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงผมคิดว่าน่าจะดูราคาอัตราการต่อรองดีๆก่อนดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าจะแทงคู่นี้นะครับผมเพราะว่าผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมแต่ผมเองเนี่ยก็ยังให้ภาษีเจ้าบ้านเยอะกว่าทางด้านของภาษีทีมมาเยือนนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากลองกาตามผมก็ลองกาไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับผม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผมลิเวอร์พูลพบกับวัตฟอร์ดนะครับผมลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะส่วนเชลซีครับผมพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมในเวลาสามทุ่มก็เป็นเชลซีนะครับผมที่สามารถเอาชนะได้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้อันนี้ไม่แน่ใจเลยแล้วกันนะครับผมน่าจะสู้กันสูสีสูสีเลยแล้วกันนะครับผมก็น่าจับตามองดีเหลือเกินนะครับผมคู่นี้เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ก็กาไปทางด้านของแมนยูแล้วกันนะครับผมยังไงดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงในช่วงนี้ผมเองคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ